สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการชงกาแฟด้วยเครื่อง Moka Pot ซึ่งเป็นอุปกรณ์ชงกาแฟที่ให้รสชาติเข้มข้นและกลิ่นหอมเหมือนกาแฟที่ร้าน แต่ทำได้ง่ายๆที่บ้าน มาดูกันนะคะ ขั้นตอนการชง เตรียมอุปกรณ์และวัตถุดิบ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมเครื่อง Moka Pot กาแฟบดละเอียด น้ำสะอาด และเตาไฟฟ้าหรือเตาแก๊สก็ได้ค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ใส่น้ำในฐานเครื่อง เติมน้ำสะอาดลงในฐานของ Moka Pot โดยให้ระดับน้ำอยู่ใต้จุดวาล์วเพื่อป้องกันแรงดันน้ำที่มากเกินไปค่ะ หลังจากนั้นใส่กาแฟบดที่เราบดใหม่ๆ หรือว่าที่เราซื้อจากที่บดแล้วก็ได้ค่ะ นำกาแฟบดละเอียดนะคะ ใส่ลงในกรวยกรอง อย่าอัดกาแฟแน่นเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้น้ำไหลผ่านยากค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ประกอบเครื่อง Moka Pot นำกรวยกรองวางลงในฐานเครื่อง และและหมุนส่วนบนของ Moka Pot ให้แน่นนะคะ แต่อย่าแน่นจนเกินไปค่ะ ที่ใต้ฐานเครื่อง ถ้าใส่กระดาษกรองผงกาแฟอีกชั้นหนึ่งก็ยิ่งดีนะคะ เรามาเริ่มชงกาแฟกันได้เลยค่ะ นำ Moka Pot นะคะ วางบนเตา ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ เพื่อให้แรงดันดันน้ำขึ้นมาอย่างสม่ำเสมอ เราจะเห็นกาแฟเริ่มไหลออกมาทางปลายท่อด้านบนค่ะ รอจนกาแฟเต็มนะคะ เมื่อกาแฟเริ่มไหลช้าช้าลง และได้ยินเสียงฟู่เล็กน้อย ให้รีบปิดไฟทันทีนะคะ อย่าให้ปล่อยให้เดือดนาน เพราะจะทำให้รสชาติของกาแฟเสียหายได้ค่ะ การเสิร์ฟกาแฟนะคะ เทกาแฟลงแก้วที่เตรียมไว้ คุณสามารถดื่มแบบเอสเปรสโซ่นะคะ เข้มๆเลย คือดำๆน้ำดำอย่างนี้เลยค่ะ ดื่มได้เลยค่ะ หรือจะเพิ่มน้ำตาลให้อร่อยขึ้น หรือจะเพิ่มนม หรือจะเพิ่มน้ำร้อนอีกก็ได้นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ง่ายใช่ไหมคะ เพียงเท่านี้เราก็สามารถชงกาแฟแก้วโปรดด้วย Moka Pot ได้เองที่บ้านค่ะ ใครที่ยังไม่เคยลองนะคะ แนะนำเลยนะคะ ลองไปหามาแล้วก็ลองชงกันเองนะคะ อร่อยค่ะ